มันต้องใส่แมสกะ
สวัสดีเจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะเจ้า เช้านี้ก็มาพบกันช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็เป็นวันดีนะเจ้า เป็นวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 เป็นวันขึ้นปีใหม่หรือว่าศักราชใหม่นะเจ้า และเราก็จะได้มาร่วมกันนะคะทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะแก่ตนตัวและแก่ครอบครัวตัวเองนะเจ้า วันนี้ก็มากันสองครอบครัว มีครอบครัวของข้าเจ้ากับครอบครัวพี่สาวคนโตเนาะปี้
สวัสดีเจ้า
ค่ะชื่ออย่างก็
พี่ป๋องเจ้า
พี่ป๋องเลวดีนะเจ้าพร้อมกับไอ้เขยนะเจ้านะคะไอ้เขยหรือไอ้สุพรรณลำนวนเนาะส่วนปี้อีกคนนั้นวันนี้เปิ้นไปอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าเนาะที่ติดดอยสุเทพนะเจ้าเนาะแล้วอีกสักครู่เราก็จะมา ทำบุญใส่บาตรนะคะกับพระภิกษุสงฆ์นะเจ้าวันนี้ก็จะมาพระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูป
สองลูก
สามเณรหนึ่งรูปรวมเป็นสองรูปนะคะเราก็ได้จัดนะคะ เป็นห้องว่าของที่จะทำบุญนะคะสองชุดด้วยกันนะเจ้าเดี๋ยวเรามาปะกันก่อนจะมาปะกันเราก็ทักทายสวัสดีปีใหม่กันเนาะ
ตัวมาเขียนหน้าซอง
ขอ
เออมันยาก
อำนวยอวยพรนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายนะเจ้าเนาะดลบันดาลทุกท่านนะพบแต่สิ่งดีๆและขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตใจดีงามนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะตลอดปี
เออยากหมดอะ เออสองลูก
2565 และตลอดไปตัวนะเจ้าเดี๋ยวมาทำบุญด้วยกันนะเจ้าเนาะเอาพี่ปองอวยพรดิ หรือว่าเดี๋ยวสักครู่ก็อวย
สักครู่ก่อน
สักครู่ก็อวยนะคะเดี๋ยวรอใส่บาตรนะ
มาแล้วไหน จะทำวิดีโอเร็วทำวิดีโอเลย
ตอนนี้พระสงฆ์ก็ นะฮะได้เดินทางมาแล้วนะกับพระภิกษุ อ๋อมา สองรูป นะคะ นี่ก็ใส่บาตรกันที่หน้าบ้านเนาะ ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์มาแล้วเนาะจะได้ นิมนต์เจ้านิมนต์ นี่มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน ค่ะ นะคะ วันนี้ก็ทำบุญ นะคะตักบาตรกันนะเจ้าเนาะพระภิกษุมาสองรูปนะเจ้าเป็นสิริมงคลแก่ตนตัวและก็แก่ครอบครัวตัวเอง เนาะ นะคะ เราจะได้ทำบุญ นะคะ วันนี้มีขยมมา สองคนนะคะวันขึ้นปีใหม่นะเจ้าทำบุญตักบาตร นะคะสามเณร ลูกเดี๋ยวนะคะใส่บาตรแป๊บนึง นิมนต์ขอพรเอาลุงนั่งเก้าอี้ไหม นั่งเก้าอี้ก็
มันนั่ง
สุแม่แต่นั่ง วันนี้ก็ รับพรนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาค
เนื่องในวันขึ้น ปีใหม่ ก็ขอ
ลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุ
อธิษฐาน
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโส สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโลโกวินา
สันโตมา
เตภาวะตวันตารโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวา
ตานาสี
ลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
วาทันติ
ติอายุวันโนสุขังพลั
สา
ง
ธุสาธุสาธุ เจ้า ตอนนี้ก็ได้ ทำบุญตักบาตรนะคะสวัสดีเจ้าขยมเนาะ <laughs> วันนี้ก็ได้ร่วมทำบุญตักบาตรนะเจ้ามา
จะเป็นขยมใจเหรอ
กับ พี่สาวกับไอ้เขยนะคะก็สำเร็จลุล่วงไปละนะเจ้าเดี๋ยวพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดินนะคะเข้าหมู่บ้านไปแหบเนาะก็เป็น พระภิกษุสงฆ์นะคณะสงฆ์และสามเณรของวัดจังกะดาเท่านี้แหละนะคะเพราะช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเนาะจำเป็นได้ใส่บาตรกันอีเนาะป้าปอกเนาะ
เจ้า
โอเคนะเจ้าก็ได้ทำบุญใส่บาตรกันแล้วเนาะก็ขออวยพรทุกคนโชคดีนะเจ้ามีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะของ2565นะคะและก็มีความสุขไปเรื่อยๆนะเจ้าขอพรพี่สาวตัวอ่ะ
เจ้าวันนี้เป็นวันดีสุขีวันขึ้นปีใหม่นะเจ้าก็ขอขึ้นน้องสาว
พี่พร
ที่อันคนเก่งของเรานี่โชคดีตลอดไปนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้านะเจ้าก็ถือว่าวันนี้นะเจ้าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะคะเนื่องในวัน
เจ้า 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 ก็ถ่ายรูป เป็นยังเขาถ่ายกล้อง
ขึ้นปีใหม่หรือว่าวันศักราชใหม่ของปี
เป็นยังเจ้า
2565 นะเจ้าถ้าจะได้ก็ขอฝากด้วยนะเจ้าคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะทำด้วยบุญกุศลด้วยกันทุกคนก็ได้บุญกุศลกันโดยทั่วหน้านะคะถึงผู้รับถึงผู้ให้และทุกๆคนเลยนะเจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์นะคะขอฝากกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในช่องครูเปีย Channel ตัวนะเจ้าเราจะได้ทำคลิปดีๆนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อๆไปแห่งสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะคะมีชัยโชคดีปีใหม่กันทุกๆผู้ทุกคนนะเจ้าบ๊ายบาย
โชคดีปีใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย